บอกต่อกันไป
ปากต่อปาก สนับสนุนปากต่อปากโดย เครื่องปรับอากาศอีมิเนน
กลับเข้าสู่ช่วงต่อไปของรายการปากต่อปากนะครับยังคงเกาะติดในเรื่องราวของการพูดคุยในประเด็นที่ว่าการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนของเด็กๆเยาวชนนั่นเองนะครับกลับมาช่วงนี้อาจารย์ครับทำไมเปลี่ยนไปใส่ชุดสีม่วงซะละครับ
ไม่หรอกครับคุยกับน้องพลอยมันต้องออกรถต้องเอามาพิงด้านหลังเป็นแบ็คสักหน่อยหนึ่ง
อ๋อเหรอ อ๋ออันนั้นหมอนเหรอ
เราเริ่มกันที่คำถามแรงๆกันเลยดีไหม
อาจารย์ขอนะครับขอเอาคำถามเบาๆนุ่มๆซอฟๆผมกลัวไม่ผ่านเซ็นเซอร์แล้วเดี๋ยวผมตกงานนะครับ
แต่นี่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เราต้องพูดกันอย่างจริงจังและจริงใจเราจะมาซอบๆเหมือนหลอกลวงผู้คนได้ไงถามตรงๆเลย
เอาปากต่อปากแบบเบาๆหน่อยได้ไหมอ่ะนะนี่เอาซอฟๆลงมานิดนึงแล้วกันดีครับ
เริ่มที่คุณหมอก่อนละกัน คุณหมอมีความคิดเห็นเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ของเด็กในวัยที่ยังไม่สมควรน่ะ
ค่ะ เด็กกำลังเติบโตมาในยุคที่มีความเชื่อแล้วก็ค่านิยมที่รู้สึกว่าการมีเพศสัมพันธ์ในวัยนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติ ซึ่งถามว่ามันเป็นความผิดของเด็กหรือเปล่านะคะ คือเพื่อนเนี่ยก็เป็นปัจจัยแวดล้อมหนึ่ง แต่สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเด็กอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สื่อนะคะ เราลองกลับไปมองสื่อที่เราให้กับเด็กๆทุกวันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าสื่อเหล่านี้เองก็เป็นตัวที่เปลี่ยนค่านิยมของเด็กๆเหมือนกันขอยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ เวลาเมื่อก่อนดาราเนี่ยโดนปาปารัสซี่จับว่าไปเที่ยวกัน2 ต่อ 2เนี่ยดาราจะออกมาปฏิเสธไม่จริงไม่จริงค่ะมีคนอื่นไปด้วย
ใช่ เป็นข่าวใหญ่เลยนะ
แต่ว่าไม่ได้ถ่ายมา ปัจจุบันนี้ดาราก็ออกมาเปิดเผยว่าไปไหนกัน2 ต่อ 2กันแบบ
กับคนนู้นกับคนนี้
ปกติลงอินสตาแกรมคือ
บางคนปล่อยคลิปของตัวเองปล่อยรูปตัวเองเลย
บางคนปล่อยคลิปของตัวเอง
ตัวเองนะสิไม่เคย
ซึ่งเด็กที่อยู่กับสภาพแวดล้อมเหล่านี้นะคะเขาก็จะมีความรู้สึกถึงความธรรมดาในสังคมมากขึ้น แต่ว่าเด็กลืมมองไปว่าดาราส่วนหนึ่งเขาก็เป็นผู้ใหญ่นะคะ ดูแลตัวเองได้แต่
เขามีความพร้อมมากกว่า
เขาอาจจะมีความพร้อมมากกว่าตัวเด็กเองเนี่ยบางทียังเล็กๆ
แต่ทีนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ทราบมาว่าเด็กนักเรียนผู้หญิงสมัยนี้เขาก็นักเลงพอสมควรนะพอเขาได้แฟนมาสักคนหนึ่งหรือเขาพิชิตชัยชนะเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะมาจดแต้มไว้เพราะเดี๋ยวนี้เขามีนักเรียนหญิงล่าแต้มกันนะคะน้องขา
สมัยก่อนมีแต่นักเรียนชายนี่ใช่ไหมครับสมัยนี้
เดี๋ยวนี้นักเรียนหญิงเขาล่าแต้มเขาเก็บผู้ชายกันเป็นว่าเล่นจริงหรือเปล่าคะลูก
มีค่านิยมแบบนี้
อยากชวนมองอีกด้านหนึ่งนะคะ อย่างเช่นข่าวที่ออกมาเด็กที่เขาไปเปิดโรงแรม
ค่ะ
swinging กันนะคะ
ค่ะ
มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ไหม ถ้าสถานบริการคิดว่าเด็ก และเยาวชนเป็นลูกเป็นหลานเขาจะเปิดให้เข้าไปไหม แล้วเขาจะปล่อยให้มันเลยเถิดมาถึงขนาดนี้ไหม ส่วนในโรงเรียนนะคะ คิดว่าเขาเข้มงวดมากพอไหมแล้วใน ห้องเรียนเขาสร้างบรรยากาศให้น่าเรียนไหม แล้วถ้าเขาสร้างให้น่าเรียน แล้วทางโรงเรียนเข้มงวดแล้วเด็กจะโดดเรียนออกมาได้ไหม ส่วนคนในชุมชน ถ้าเขาชวนให้เด็กรู้จักรักตนเอง รู้จักคุณค่าของตนเองนะคะผมก็คิดว่าเด็ก เขาก็จะมีเครื่องมือในการป้องกันที่จะเผชิญปัญหา แล้วหลายคนก็คิดว่าเหมือนกับคุณหมอที่พูดอะค่ะควรคิดว่าเด็ก เป็นตัวเผชิญปัญหา แต่สำหรับหนูและเพื่อนนะคะ คิดว่าเป็น เป็นผู้เผชิญ
เป็นผู้เผชิญปัญหา
พูดแล้วมันก็วนเวียนกันนะอาจารย์เนอะเหมือนกับน้องบุ๋มบอกว่าทุกคนทุกภาคส่วนนี้มันเกี่ยวกันหมดมันโยงกันหมดจะแยกเป็นเด็กไม่ได้แยกเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้
โทษเขาไม่ได้เข้าใจไหมคุณก็ต้องรับผิดชอบ
ผมเองเหรอ
ไม่ใช่คุณหมอด้วยส่วนเลยก็ต้องแนะนำนะคะ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้นะคะหนูสองคนมีอะไรที่จะแนะนำเพื่อนๆที่กำลังชมรายการอยู่ไหมคะที่เขากำลังอยู่ในวัยเดียวกันแล้วก็อาจจะกำลังชวนกันไป swinging อะไรกันก็ได้นะคะ
สำหรับคนที่คิดว่ากำลังจะทำนะคะให้เก็บไว้เถอะค่ะเก็บไว้ในความภาคภูมิใจของเราอย่างน้อยเราก็ยังมีแล้วก็ให้คิดว่า ฉันคือผู้อยู่รอดในสังคมที่เชี่ยวกาจในขณะนี้ถึงเราไม่มีแฟนเราก็สามารถอยู่ได้แล้วก็สามารถอยู่กับตัวเองสามารถอยู่กับตัวเองได้แล้วก็สามารถที่จะดูแลคนอื่นได้อีกต่อไปเหมือนกันค่ะ
แล้วคุณหมอนะครับอยากจะฝากคำแนะนำอะไรดีให้กับเยาวชนหรือว่าผู้ปกครองบ้างครับ
ค่ะก็ฝากเด็กๆนะคะว่าจริงๆเนี่ยการมีความรักในวัยรุ่นเนี่ยหมอคิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องอันตรายนะคะการที่เรามีความรัก
ส่งเสริมเหรอคะ
แล้วไม่ได้ส่งเสริมเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิดนะคะการที่มีความรู้สึกที่ดีการมีความรักการมีกำลังใจแต่ว่าสิ่งที่เรากังวลก็คือเซ็กส์ที่ตามมานะคะอยากให้น้องๆแยกนะคะว่าความรักเนี่ยมันไม่ใช่เซ็กส์แล้วเซ็กส์เนี่ยก็ไม่มีความอาจจะไม่ใช่เรื่องของความรักเท่านั้นเพราะฉะนั้นอยากให้มีสติในการรักนะคะแล้วก็อย่าพ่วงเรื่องทั้งสองเรื่องนี้ไว้ด้วยกันรักตัวเองให้มากๆนะคะแล้วก็รักครอบครัวนะคะแล้วก็อยากฝากถึงครอบครัวนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ลูกอยากจะได้เนี่ยนะคะไม่ใช่แค่ เงินทองของนอกกายของใช้นะคะลูกอยากได้เวลาที่มีคุณภาพลูกอยากได้ความรักที่ทำให้ลูกเกิดความรู้สึกรักและนับถือตัวเองได้จริงๆ
ซาบซึ้งมาก
สำคัญมากเลยนะครับสตินะครับสำคัญที่สุดใช่ไหมครับครับและสิ่งอื่นก็รอเวลาที่เหมาะสมก็แล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอนะครับรวมไปถึงตัวแทนน้องๆสองคนจากกลุ่ม CTW น้อยด้วยนะครับที่มาพูดคุยในวันนี้ครับขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับ
ขอบคุณมาก
ช่วงหน้านะครับอาจารย์ครับยังไม่หมดครับเพราะว่าเรายังมีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งที่จะมาพูดคุยถึงภัยต่างๆที่เกิดขึ้นจากเยาวชนหรือว่าเกิดกับเยาวชนในสังคมสักครู่เดียวในรายการปากต่อปากครับ
ผู้ชายก็จะผิดหมดเลย
น้อยอันนี้เป็นช่องโหว่ของกฎหมายหรือเปล่าไม่มีอะไรกับผู้หญิงปุ๊บเนี่ยมีความผิดทางกฎหมายก็เลยไปมีอะไรกับพวกผู้ชายด้วยกันเลย เป็นแฟชั่นกันไปเลยหรือเปล่า
บอกต่อกันไป
ปากต่อปาก
แม้จะไม่มีแม่ของตัวเองให้ดูแลแต่ผู้หญิงคนนี้ ก็ยังแบ่งปันเวลาที่มีมาดูแลพ่อแม่คนอื่น ให้มีความสุข แล้วคุณล่ะ ดูแลพ่อแม่ของคุณดีที่สุดแล้วหรือยัง อยากเห็นสังคมไทยดูแลกัน 20 ปีเกลือปรุงทิพย์รักษาความดีดุจเกลือรักษาความเค็ม
บอกต่อกันไป ปากต่อปาก สนับสนุนปากต่อปากโดย เกลือปรุงทิพย์
กลับเข้าสู่รายการปากต่อปากนะครับช่วงที่แล้วได้ความรู้กันเต็มๆเลยนะครับทั้งความรู้จากคุณหมอแล้วก็ความรู้จากน้องๆเยาวชนด้วยนะครับ
นั่นละสิแต่ฉันไม่รู้เลยนะว่าในแง่ของผู้รักษากฎหมายอย่างคุณตำรวจเขาจะว่ายังไงกันบ้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถ้างั้นช่วงนี้นะครับมาคุยแบบปากต่อปากกันเลยดีกว่ากับตัวแทนของตำรวจนะครับพันตำรวจโทหญิงแพทย์หญิงอัญชุรีธียวงศ์ไพศาลนะครับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าหมอแอร์นั่นเองครับสวัสดีครับคุณหมอแอร์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
คุณหมองามมาเลยนะครับ
สวยมาอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครับจริงๆเราอยู่กันสองคนก็ได้นะครับให้อาจารย์ไปพักผ่อนสักครู่ก่อนก็ได้นะครับ
เอาทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ทำไมพูดอย่างนั้น
ไม่ผมเกรงใจอาจารย์ไงเห็นอาจารย์ร้อนนะครับ
เหรอครับคุณหมอเรื่องราวเกี่ยวกับหนุ่มๆสาวๆสมัยนี้เขาไปจับคู่กัน
ครับ
ทำไม่ดีไม่ร้ายกันในโรงหนังบ้างไปเปิดโรงแรมเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรกันบ้างทางฝั่งผู้รักษากฎหมายมีความคิดเป็นยังไงและปฏิบัติการอะไรกันบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ตรงนี้นะคะ ก็โดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ อันนี้นี่เด็กผู้ชายไม่รู้นะคะ
ค่ะ
คือทางด้านกฎหมายเนี่ยเด็กผู้ชายค่อนข้างเสียเปรียบค่ะ ก็คือคุณจะไปรักชอบสาวคนไหนก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าหากว่าเขาอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ไม่ว่าเขาจะยินยอมหรือไม่ยินยอมเนี่ยเข้าข่ายอนาจารหมดเลยค่ะเข้า
ว้ายถึงแม้จะถูกผู้หญิงหลอกเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ ตรงนี้ข้อกฎหมายเด็กผู้ชายจะเสียเปรียบนะคะ
โอ้สงสารเด็กผู้ชาย
ก็คือเข้าข่ายล่วงละเมิดทางเพศ เข้าข่ายอนาจารนะคะ แล้วก็เข้าข่ายพรากผู้เยาว์ด้วย หลายคดีหลายกระทงเลย แล้วก็คดีเหล่านี้เป็นคดีอาญาทั้งนั้นเลยค่ะ
คือยอมความไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าเด็กผู้หญิงจะยินยอมพร้อมใจหรือว่าไม่ยินยอมเนี่ยคือเด็กผู้ชายก็จะผิดหมดเลยทุกกระทงเลย
ตอนอันนี้เป็นช่องโหว่ของกฎหมายหรือเปล่าไม่มีอะไรกับผู้หญิงปุ๊บเนี่ยมีความผิดทางกฎหมายก็เลยไปมีอะไรกับพวกผู้ชายด้วยกันเลยสิอย่างนี้เลยเป็นแฟชั่นกันไปเลยหรือเปล่า
อาจจะไม่ใช่นะ
ผู้ชายก็เหมือนกันค่ะถ้าเด็กผู้ชายอายุต่ำกว่า
เหมือนกันเหรอครับ
18 เนี่ยก็เหมือนกันนะคะ
อ๋
ก็เข้าข่าย
อ๋อ
อ
คดีอาญาทั้งนั้นเลย
ถึงจะมีอะไรกับผู้ชายกับผู้ชายผู้ชายกับผู้หญิงโดนหมด
ตามพรบคุ้มครองเด็กอะค่ะ ถ้าเด็กกระทำความผิดเนี่ยผู้ปกครองก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือสถานที่ณสถานที่เกิดเหตุนะคะ
อ๋อ
โรงแรมนั้นก็โดนจับด้วย
ถูกต้องค่ะ โรงแรมก็จะผิดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดในโรงภาพยนตร์ก็จะผิดเช่นเดียวกัน เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าในข้อกฎหมายนะคะ จะมีถ้าผู้ใดรู้เห็นสนับสนุนให้มีการกระทำความผิดจะเป็นคดีโดยเฉพาะคดีอาญาเนี่ยบุคคลเหล่านั้นก็ต้องรับผิดชอบเช่นเดียวกัน
ไม่รอดนะครับอันนี้เนี่ยก็ถามเผื่อนิดนึงถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ไปตามโรงแรมแล้วไปมั่วสุมบ้านเพื่อนเนี่ยภัยจากการมั่วสุมกันเยอะๆแล้วทำสิ่งผิดกฎหมายหรือว่าทำไม่ดีเนี่ยมันมีอะไรตามมาบ้างครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เจ้าของบ้านก็ผิดเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใครจะมาทำอะไรในบ้านเราในอาณาเขตเราเนี่ยเราต้องรู้นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเขาทำผิดเนี่ยเราต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
โทษทันทีเลย
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าถ้าโดนจับได้เนี่ยเจ้าของบ้านเจ้าของพื้นที่ก็มีความผิดนะคะ
เจ้าของพื้นที่ใช่ไหมคะตายอย่างนี้ต้องยกตัวอย่างถามคุณหมอแอร์แล้ว
ถูกต้องค่ะ
เช่น
วันก่อนขับรถไปรถติดอยู่ที่สี่แยก
ครับ ครับ
ค่ะ
มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง20 กว่าคนมันตีกันฉันก็นั่งอยู่ในรถขับตายถือมีดยาวเท่าอีดาบไล่ฟันกันใหญ่เลยอยู่กลางถนน
วิ่งผ่านเลย
ตำรวจจราจรก็ยืนอยู่ข้างรถฉันนั่นแหละไม่เห็นก็ทำอะไรเลยนี่เหมือนตำรวจสมัยนี้นะคะบางที
ค่ะ ค่ะอ๋อ
จะโดนจับไปเนี่ยคำนี้
อันนี้นอกจากคุณหมอแล้วยังเป็นตำรวจด้วยนะ
ค่ะ
อย่างนี้ก็ต้องไปจับผู้ว่าสิคะถ้าผู้ว่ากทมเป็นเจ้าของพื้นที่เด็กตีกัน
ค่ะนะคะ
นายอำเภอโดนจับด้วยมั้งคะ
ค่ะก่อนอื่นค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์คะคือตำรวจเองก็รักชีวิตเหมือนกันนะคะ
อ๋อเหรอคะอู้ตายแล้ว
ใช่ค่ะ
ผมมีดยาวขนาดนั้นเนาะ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยคือคุณตำรวจนะคะคือตำรวจถ้าไม่มีประสบการณ์เข้าไปจัดการ
ใช่ไหมครับ
โอ้ใช
สุ่มสี่สุ่ม่ห้าตายได้นะคะเสียชีวิต
ใช่ตำรวจเสียชีวิตเยอะมากในช่วงหลังนี้
เยอะแยะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณดาบตำรวจคนนั้นเขาทำถูกแล้วค่ะ
ใช่
ยืนเฉยๆก่อน่
ที อาจารย์เห็นเขายืนเฉยๆเนี่ยเขาตั้งสติก่อนนะคะ
อ๋อจะพูดตายแล้วน่าเอ็นดูมาก
หลังจากนั้นเขาก็จะโทรเรียกสมัครพรรคพวกตำรวจด้วยกันมาช่วยเพราะว่าถ้าคนเดียวไปสู้เด็กวัยรุ่น10
ถูกต้อง
คนเนี่ยมีแต่ตายลูกเดียว
เขาต้องขอ
ใช่
นะคะ
กำลังเสริมใช่ไหมครับ
หลังจากนั้นก็มีรถขนตำรวจมา50 กว่าคนเต็มไปหมดเลยตื่นชื่นใจ
ถูกต้องค่ะต้องมีกำลังเสริม ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะเกิดเจอเหตุการณ์คล้ายๆอาจารย์ยิ่งศักดิ์แบบนี้ค่ะอันดับแรกนะคะตั้งสติก่อนค่ะแล้วก็พาตัวเองมาอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนนะคะแล้วก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะให้เขานำกำลังมานะคะ
โอเคค่ะ
ครับอันนี้ถามแทนนิดนึงว่าทางตำรวจได้มีการเข้มงวดต่อเนื่องไหมครับผมกลัวเหลือเกินว่าบางทีเข้มช่วงหนึ่งแล้วหยุดไปเนี่ยเหมือนกับไฟไหม้ฟางอะครับ
ค่ะ ค่ะคือตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเราก็จะมีการเก็บสถิติค่ะอย่างกรณีตำรวจนครบาลค่ะเราก็จะเก็บสถิติทุกช่วงเลยนะคะว่าเหตุเกิดเท่าไหร่แล้วก็หน้าที่ของตำรวจอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องพยายามลดให้อัตราการเกิดเหตุต่างๆให้ลดลงด้วยนะคะ
อุ้ยตายวันนี้ได้ความรู้จากคุณหมอเยอะ
ค่ะ
ใช่
เลยนะ
แต่ยังไงก็ตามค่ะตำรวจก็ต้องขอความร่วมมือจากประชาชนเช่นเดียวกันนะคะอย่างปัญหาเด็กและเยาวชนแบบนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็ต้องอบรมสั่งสอนดูแลลูกบุตรหลานนะคะแล้วก็ในกรณีของพลเมืองดีค่ะสามารถทำหน้าที่ได้ด้วยการโทรแจ้งเบาะแสให้ทาง
ครับ
เบอร์อะไรคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะที่เบอร์191ก็ได้ค่ะง่ายๆเบอร์เดียวเลยค่ะ
ครับบางคนคิดว่าโทรไปเจอคุณหมอแอร์นี่ไม่เกี่ยวนะครับ
โอเค ถูกต้อง
อันนั้นคือเบอร์โทรแจ้งเหตุนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเรานะคะคุณหมอโอเคค่ะดูขอประทานโทษนะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณคุณหมอครับ คุณผู้ชมครับถ้าอยากจะเป็นกระบอกเสียงแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับส่งภาพหรือว่าเรื่องราวมาทาง Facebook ของรายการปากต่อปากได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกมีโทรศัพท์อยู่ในมือเตรียมโทรหาคุณหมอแอร์แล้วนะครับอย่าลืมส่ง SMS หรือว่า MMS มาบอกเราได้นะครับที่หมายเลข 0869912345 เท่านี้เองก็สามารถเป็นกระบอกเสียงปากต่อปากได้เลยนะครับ
แล้วครั้งต่อไปคุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนๆสาวๆวัยเดียวกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะมีการสอนการแต่งหน้าสำหรับสาววัยทองพลาดไม่ได้
ติดตามกันได้นะครับปากต่อปากทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 9 น.นะครับวันนี้เราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปากต่อ